เมื่อสักครู่โหรอนานเกินไปพี่น้อง ผมรถติดก็เป็นชั่วโมงมายังไม่ทำอาหารเลยผมยกเลิกไปแล้วพี่น้องเอ้ย จะเสียเวลาให้อีกออเดอร์หนึ่งให้ลูกค้า ผมไม่รอผมยกเลิกเลย เพราะว่าอีกออเดอร์หนึ่งก็นานแล้วเขาคงจะรอ เรามาถึงปั๊บ นึกว่าจะเสร็จแล้ว รถติดกว่าจะมาถึงน่านึกว่าจะเสร็จแล้วมันน่าจะเสร็จตั้งนานแล้ว กลับมายังไม่เสร็จอ่ะพี่น้องจ๋า ดูเขาดิรอก่อนรอก่อนโอ้ผมไม่รอแล้วผมดูท่าทางแล้ว น่าจะไม่ผ่าน ยกเลิกไปเลยร้านนี้ มัวแต่ทำให้ลูกค้าที่เขามานั่ง แต่ไม่มอง ระบบออนไลน์พี่น้อง อ๋อมีเหตุวอสี่ศูนย์ รถ เออนครชัยแอร์นี่หว่าคันนี้พี่น้องไม่ใช่ว่ะ นี่กรุงเทพเชียงใหม่ นี่ สมบัติทัวร์ครับผม จะเป็นของสมบัติทัวร์ครับผมเพราะว่า ทางภาคเหนือจะเป็นของสมบัติทัวร์ แม่นบอ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปถนนประชาชื่น บอกคือขนาด ประชาชื่นเนี่ย สอสร้างคนกระไดโอ้ ไอ้สอช้างเนี่ยไม่ค่อยจะไหวเลยพยายามพูดว่า ซอสร้างพูดได้แต่ซอโซ่มาซอโซ่เนี่ย ซอโซ่นี่ชัดเจนมาก ไอ้ซอช้างเนี่ยไม่ผ่านพี่น้องเอ้ย ตอนนี้อยู่ที่ถนนงามวงศ์วานครับ เราจะข้ามแยก เราจะข้ามมาไป เราจะข้ามมาถนนน่ะวิภาวดีไป จะมีแยกอยู่ สะพานข้าม สะพานข้าม วิภาวดีรังสิตประมาณนั้น อยู่บนถนนน่ะ งามวงศ์วาน การจราจรหนาแน่นครับ พอเราข้ามไปปั๊บ ลงไปปุ๊บมันก็จะเป็น เรือนจำคลองเปรม อยู่ซ้ายมือ ผมเข้าบ่อยครับเรือนจำคลองเปรม เข้าไปส่งอาหารนะ ไม่ได้เข้าไปอยู่ <laughs> ไอ้เข้าไปอยู่แต่ก่อนไปส่งพิซซ่าอยู่ มันจะมีแฟลตของอ่ะข้างในมีที่พักอยู่ แล้วก็มีที่พักอยู่ข้างๆเลี้ยวขวาไปหน่อย เรือนจำก็จะอยู่ใกล้ๆแถวนั้นแหละ มันจะมีบ้านพักคนอยู่อยู่ละแวกละแวกใกล้ๆ แต่ว่า ต้องเข้าตรงเรือนจำอ่ะ เป็นที่พักอาศัยของอ่ะข้าราชการเขา ตอนนี้ขึ้นสะพานแล้วครับผม โอ้น่ากลัวมากน่ากลัวมาก ไปด้วยไปด้วย มาสายคันหน้า อ๋อมันมา เจ ไอ บี แฮ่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 แงะออกมาอีกแล้ว ต้องระวังรถเก๋งมันแงะออกมานะพี่น้องเวลาวิ่งช่องกลางแบบนี้ ช่วงนี้การจราจรนั้นหนาแน่นเลยทีเดียวพี่น้อง ข้างบนนั้นเป็นทางด่วนครับผม ทางโดทางด่วนบนอ่า วิภาวดีรังสิต ตอนนี้ก็มาแล้วครับข้ามสะพานมาแล้ว โอ้โหพี่น้องโน่นโน่นโน่นถนนวิภาวดีรังสิต โอ้ยาวไปนู่นเลย ขี่ไวแล้วเสียวพี่น้องเสียวไว้เสียวไว้ ไม่กล้าขี่ไวหรอก อันตรายกลัวแบบว่า เขาแงะออกมาเนี่ย เขามาแงะออกมากับแค่แล่นออกมาก็อันเดียวกันครับ ผมจะไปเลี้ยวตรงแยกพงเพชรครับ